บัดนี้วันที่สองมีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่59ที่ข้าพเจ้านางสาวลิลาดากินพยอมขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริตและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพระยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทนิน 1. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกวาเลสุอัตตราคาัชันตุเทวตาสัทรรมมังมูนิราชาสะ สุนั้นตุสักขโมกขาทังสักเคกาเมจะรูปเปคิริสีขารตาตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุนนาคาเนเคหาวทุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาลาทลาวิสเมยักคคันทพนาคาติ ขันตาสันติเกยังมุนีวรารวาจนงสาตโวเมสุนันตุธรรมมาสวนากาโลอายมพันตาธรรมมสวนากาโลอายมพันตาธรรมมาสวนากาโล อายมพระทันตา,าสองบทบูชาพระรัตนตรยัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพระรัตนตรยัย อระหังสัมมาสัมพุโทโธภะคะวาพุธทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาค้าโตภะคะวาตาธรรมโมธรรมมังนะมสามิสุป,ปฏติปันโนภะคะวโตสาวะกะสังโฆสังคังนะมามิสี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ ห้าบทสวดไตรสารนคมนปาทะพุทธังสารนังคชามีธรรมังสารนังคชามีสร้างคังสารนังคชามีทุติยัมปีพุทธังสารนังคชามีทุติยัมปีธรรมังสารนังคชามีทุติยัมปีสร้างคังสารนังคชามีตติยัมปีพุทธังสารนังคชามีตติยัมปีธรรมังสารนังคชามีตติยัมปีสร้างคังสารนังคชามี หกบทสวด สัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพะทานัตถิเมสารนังอัญยังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจเจวะเชนะโสทิเมโหตุสาพะทานัตถิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจเจวะเชนะโสทิเมโหตุสาพะทา สิบเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสาก,กสุวิหาลติกับิลาวัตถุสมิงมหาวนเนมาตาพิขุสังเคนสาสัทิงปัญจมัเตหิพิกุสเตหิสัเพเหวอาอรหันเตหิทัหิจะโลกาธาตุหิทเทว,วตาเยภุยเยนาสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนาย พิ่ขุสังคันจะอาตะโคจะตุนนางสุทธาวาสากายิกานังเทวานังเอตะกะโหสีอายังโค พระวาสักเกสุวิหารติกับิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขุสังเคนาสัตทิงปัญจะมาเตหิพี่ขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกัตธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหนติพระันวตังทัศนายพี่ขุสังคันจะยันนูนาเมยามปีเยนาพระาเตนุปะสังกเมยยามาอุ ปะสังกะมิตวาภคะวะโตสันติเกปาเจกะคาถาพาเสยยามาติอาตะโคตาเทวตาเสยยาถาปินมานามะภาลาวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังปัสาเลยยะปะสาลิตังวาภาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เวสุอันตะละหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาพระคาวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสสิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะ อะปรลาชิตะสังคันติอาตโคอะปรลาเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทั้งอะภาสิตัดลพิขโวสมาทหังสุตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาละทีวะเนต ตานิขเหตตวาอินริยานิรักขันติปันทิตาติอาตะโคอ,อาปาลาเทวตาภะควะโตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาษิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจะเม โอหัดจะมะเมชาเตจารันติส ja ุธาวิมลาจักขุมตาสุท ja ันตาสุสูนาคาติอตะโคอปาลาเทวตาพระควาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายมานุสังเทหังเทวกายังปะลิ ปูเลสันตีติอาตโคภะกวาพิกขุอามันเตสีเยุูเยนาภิกขเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถา ขะตังทัสสาญญาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอรเหสุงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิภะขวันตานังเอตตปบาลมาเยวเทวตาสันนิปติตาอรเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะรหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตะมะธานั อรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระขวันตานังเอตะปารมาเยว,วะเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไหมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายาังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายาังนามานิเทศิตสามิภิกขเวเทวกายาัง นังนามานิตังสุนาทะสาทุกังมนาสิกโลทภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกุภะคะวะโตปัจจัโสสุงภะะวา เอตัทโวจะสิโลกะมนุษย์กัสสามิยัตถูมุมา,าทัทสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัตาสมาหิตาปุทุสีหาวะสันลีนาโลมหังลาปิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุทาวิปะสันนามะนาวิลาพินโยปันจสะสเตยัตตวาวเนกาปิละวัตเเวตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโวเตจะอาตับมะมกะลุงสุตตะวา พุทธศาส,า,สาสนางังเตสัมปาตุเลหูยานังอมนุษยานัทศนังอเปเกตะสะตะมัทธคุงสหัสังอทตะสตะลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษยานมัทธสงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสาพะปพุตตาอหุงตันจะสพังอปิญญายะ ว่ว, ة, วะคิตตวาจักข so ุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนละเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุปะโสสัตตะสหัสสาวยักขาปุมะ กาปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสโนโมทมานาอภิการมุงภิกขูนังสมิติงวะนังชาสาหัสสาเหมะวตาอยักขานานตมันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสโนโมทมานาอภิการมุภิกขูนังสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านางอิเจเตโสลัสสัสหาสายคานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังเวสามิตาปัญจสตายากคานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมทมานา พิกามุงผิดคูนางสมิติงว่านางภูมิพิโรราชาคายโกเวปุลัสานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังยักษ์ขานางปาิรูป,ปาสติภูมิพิโรราชาคายโกโสปาคะ่ะสมิติงว่านาง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโทปัสาสติคันทับพ,พานังอธิปติมหาราชายัสศาสีโซ,โซบุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพาลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตญสศาสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิตริงว่นงานางทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตับ ปะสาสติภุมพันธานังอธิปติมหาราชายสาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามหาพรา,าอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังปัจฉิมันจติสังราชาวิลูปกโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสาสัสสิโสปุตตา ปิตัสสาภาวโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตญาสสิโนโมทามนาอภิการมุงภิกขูนางสมิติงว่านางอุตรันจติสังราชากุเวโลตัปปะสาสติยาขานังอธทิตปฏิมหาราชายาสศิโสปุตตาปิตัสสาภาวโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตญาสสิโน โมธมานาพิกามุงพิกคูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทะตะรัตโธทักขิเนนวิลุนหโกปาชิเมนวิลูปะโคกุเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะตุโลธิสาทัทันละมาณาอัตทั้งสุว่าเนกาปิละวัถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันเจนิกาสะามายากุเตนตุ เวเตนตุวิภูจาวิภูโตสาจันทโนกามเศโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมะตาตลิจิตตตเสโนจะคันทัพโปนโลราชาชโนสโภอาคูปันจะสิโคเจวติมพะรูสุริยะ วัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหรา,าชุภิโมธมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านังอัทคูนาภาษานาคาเวสาลาสหปัชะกากัมพลาสาตะลาอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาทะตะรถาจะอาคูนาคาจารสัดสิโนโเอราวันโนมหานาค โสปาคะสมิติงว่านังเยนาคราเชสหาสาหรันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหายสาเตวนะมัชปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอาภายันตธานาคราชานะมาสิปุสุปันนาโตเขมะมะกาสีพุโทโธ สัญหาหิวาจาหิอุป,ปะหะยันตานาคาสุปันนาสาระนะมะกังสุพุทธังธิตาวาชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตะโลวาสวัสเสเตอ,อิทธิมันโตญัสัสิโนกาละกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุติ ติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะพริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนาราหูพัฒธมุปาขมุงสมะโยธานิพัทันเตภิกขูนางสมิติงว่านังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสห เมตตาการุณากายิกาอคูเทวายาสสิโนทเสเตถัสธากายาสเพนานาตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทมาคูภุรักขิตาสุริยัสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูภุรักขิตานัคตานิปุ รักขิตตวะอาคูมันทถวะลาหะกาวะสูนังวาสาวเศธโสักโกปาฆาปูรินทาโททเสเ,เตทัทากายาสพเพนานาตตันนิโนโอ,อิทิมันโตชุติมโตวันนวันโต,นตยัสสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังอัถาคูสหภูเทวาชะละมคิสิคาลิวะอาริทกาจจโลชาจะ ภุมมาปุปมะนิพาสีโนวาลุนาสะหาธัมมาจะอาจุตาจะอเนชากาสุเลยยาสุจิลาอาคูอาคูวสะสาวเนสีโนทัสเตทัสถากายาสเพนานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสะสัสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนาง สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุตมาคิด ตาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะตูศิกาอทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตะวสิโนปาลคามหาปารลคาอาคูเทวาญัตสสิโนทเสตเตทศทากายสาเณนัตตะวันนิโนยทิมันโตสติมันตะวันนวันโตญาตสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางสุกากาลุมมาอาลุณาอาคูเวคานาซา สหโอทาตคัยหาปามโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตาหาละชะละาชามิสกาจะยาสาสินโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทเซต เตทัสธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิการมุงภิกขูนางสมิจริงว่านังเคมิตาตุติตายามากัตถากาจะยัสสสิโนสัมพิตกาสะรามเสทาโครตินามาจะอาสวานิมานลติโนอาคูอัทาคูปารานิมิตตาทเสเตทัศทากายาสเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยัสสินโนโมทานาพิกามุงพิกคูนางสามิติงว่านางสัตเทเตเทวานิกายาสัเพนานตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัตถิสาสหะปวุทธาชาติมักคีลังโอขตินะมนาสวังทักเขโมคาตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปะระมโตจาปุตตาอิทิมาโตสหะสันนางกุมาโลติโซจ่โซปา คาสมิติงว่านางสหัสพัมมะโลกานังมหาพรัมมาพิติทะติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสาสิโสทเสทาอิสราอาคูปัจเจกวนณะวะสะวัติโนเตสันจามาชโตอาคาหาลิโตปริวาติ วาลิโตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพัมมะเกมาละเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันที่ยังเอถะ คันหัตถาพันทธาลาเคนาพันธามาัตวสมันตาปริวาเลธามาโวมุลจิตธะโกตินังอิต,ติตัถามหาเสโนกันหัตเสนังอเปศยิปานินาตาสะมาหัตจะสลังกัตตวาเพระวังยาธาปาวุสโกเมคโคธนยันโตสะวิชุดโกตทาโสปจุทาวติสังกุโทอาศยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาววะ แต่ว่าจักขุมาตโตอามนตยิสัทสาสวเกสาสเนละเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิกขโวเตจะอาตับปมักกะลุงสุตว่าพุทธสสาสนงวีตะลาเคหิปักกามุงเนสังโลมปีอินชยุงสพเพวิชิตะสังฆามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตา i